เราอยู่ในเกมเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ เดี๋ยวกดเข้ามาขับก่อน พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้กดที่ขีดสองขีด จากนั้นไปที่รูปพ่วงนะครับ เราก็กดที่รถเข็นสีแดง ตัวเกมมีการเพิ่มพ่วงนะครับ มาให้เราซื้อนะ เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็พ่วงพวกนี้เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ นี่ พวกสี ล้อนะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็บางพ่วงเนี่ยใส่ skin ได้นะครับ นี่ เราสามารถใส่ skin ให้พ่วงได้นะ นอกจากพ่วงแล้วเนี่ยก็มี เครื่องยนต์ใหม่เข้ามานะครับ สามารถปรับแต่งได้ทุกคันนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับ นี่ นี่คือเสียง เครื่องยนต์ใหม่ที่เราแต่งเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้เป็นภาพแผนที่ใหม่นะครับ